สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวจากกิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดอยากฟังคำทำนายเลยสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างหรือใต้ description จะมี time stamp ที่สามารถคลิกได้เลยนะคะแต่กิ่งฟ้ามีความจำเป็นจะต้องเกริ่นก่อนอย่างเช่นเดิมก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะก็คลิปวันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ 12 ราศีนะคะกิ่งฟ้าก็จะแบ่งแยกแต่ละราศีให้อย่างเช่นเดิมเลยนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะก็เป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ดูตรงนี้เป็น guideline เป็นแนวทางเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสตินะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะกิ่งฟ้าไม่สามารถปรับตัวเองได้นะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะคือทำนายแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้ามาหลายปีในการทำนายดวงอยู่แล้วนะคะถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed แบบนี้ก็คือไม่ต้องปรับความเร็วความช้าใดๆทั้งสิ้นนะคะให้ฟังต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าท่านใดอยากปรับมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้าสามารถปรับเร็วขึ้นหรือช้าลงได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะคะตามใจชอบของแต่ละบุคคลกันเลยนะคะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปการทำนายดวงของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีกันย์นะคะประจำเดือนมิถุนายน 2568 หรือ 2025 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ ราศีกันย์ค่ะ Surrender Divine Support Page of Swords Justice Knight of Pentacles Nine of Wands Four of Cups The Fool Ace of Cups Nine of Swords The Moon Seven of Swords Five of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Seven of Pentacles โอเค ราศีกันย์ต้องบอกแบบนี้นะคะ ถ้าเราปฏิบัติดีมันสร้างบุญกุศล หรือว่ากระทำดีในรูปแบบต่างๆ มีความตั้งใจเพียรพยายามเขาเรียกว่ากระทำความชั่วน้อยที่สุดแต่ทำความดีเป็นส่วนใหญ่นะคะ กิ่งฟ้าพูดแบบนี้เพราะว่าไม่มีใคร perfect 100% เนาะแม้กระทั่งกิ่งฟ้าเองเนาะแต่กิ่งฟ้าแค่จะพูดเฉยๆว่า ถ้าเรากระทำสิ่งที่ดีมันสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองทำให้คุณรอดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีต่างๆ ที่มันอาจจะมีเข้ามาได้นะคะต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าพลังงานของคุณที่กิ่งฟ้าเห็นนะมันเป็นพลังงานของบางที เราเองอาจจะ มีอารมณ์ที่เบื่อบ้าง มีอารมณ์อยากพักบ้าง หรือว่าบางทีบางอย่างอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นอย่างใจเรานะคะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นเรื่องปกติของทุกคนค่ะมนุษย์เราเจอกันได้ชีวิตของมนุษย์เรามันขึ้นลงเป็นปกติ ให้มองเป็นสัจธรรมของชีวิตว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็ไม่มีอะไร perfect ดี 100% นะคะ ฉะนั้นไพ่ก็เลยเป็นเหมือนคำเตือนว่า ไม่ว่าอะไรที่มันเข้ามาณตอนนี้นะคะ ถ้าเราใช้สติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตเราจะผ่านพ้นได้แน่นอนนะคะ ดวงของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหลังจากนี้นะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าขอให้คุณหมั่นกระทำในสิ่งที่ดี สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ จะทำให้คุณเองผ่านพ้นทุกอุปสรรค หรือว่าฟาดเคราะห์ผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะ แล้วไพ่มันขึ้นมาเป็นลักษณะของคำว่าทำอย่างไรได้แบบนั้น แล้วรวมถึงคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ ดวงของคุณเป็นดวงที่เหมือนต้อง ได้รับการพิสูจน์อะไรบางอย่าง คือไพ่มันเหมือนกับว่าสมมติเปรียบเปรยให้ฟังว่าคุณจะทำงานอะไร เราเองอาจจะต้องเหมือนพิสูจน์ตัวเองกับผู้อื่นว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพมีความสามารถมากพอที่จะทำตรงจุดนี้นะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องใช้แรงในการเพียรพยายามในการพิสูจน์อะไรบางอย่าง ให้กับเหมือนคนอื่นได้เห็น หรือว่าพิสูจน์กับตัวเอง หรือว่าพิสูจน์กับเวลาต่างๆนะคะ ว่าเอ้ยเราทำได้นะ หรือว่าใช้ประสบการณ์ ในการเรียนรู้ในแต่ละวันนั่นเองนะคะ แต่ไพ่จะบอกอีกหนึ่งอย่างว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้อะไรมาโดยง่ายนะคะ คือหมายถึงว่าต้องเพียรพยายามแหละ แต่มันจะได้มาง่ายกว่าปกติ แต่ขอให้คุณอย่าขี้เกียจ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ อย่าดูถูกตัวเองแค่นั้นพอนะคะ เปลี่ยนที่ความคิดของคุณ ไม่มีใครเปลี่ยนคุณได้นอกจากตัวคุณเอง คุณต้องเปลี่ยนความคิดนะคะ ฉะนั้นเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะ อะไรที่ว่าเฮ้ยมันเป็นอุปสรรคปัญหา มันจะผ่านพ้นได้จากความสามารถแล้วก็ความตั้งใจของคุณแน่นอนนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าช่วงนี้ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น หรือว่ามันอาจจะมีบางอย่างปัญหาติดขัดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องทำมาให้ได้ กิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างนะ ถ้าคุณตั้งใจคุณจะผ่านพ้นทุกอย่างที่มันอาจจะเหมือนเป็นขวากหนามหรือเป็นอุปสรรคหรือเป็นบททดสอบให้กับตัวเราอยู่เดี๋ยวเราผ่านพ้นได้แน่นอน กิ่งฟ้าก็จะให้นิยามของคุณว่า เป็นดวงที่ฆ่าไม่ตายนะคะ ใครทำอะไรก็ตามแต่ทำอะไรคุณไม่ได้ ถ้าสมมติเราไม่เอาตัวเราเข้าไปเล่นกับมันนะคะ กิ่งฟ้าเลยบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆปกปักรักษาคุ้มครอง ตราบใดที่เรายังศรัทธาตรงจุดนั้นอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ คุณเองต้องมีสติให้มากฟังหูไว้หู อย่าให้ใครมาหลอกลวงหรือหักหลังเราได้ เราต้องมีสติในการที่จะไต่ตองในแต่ละอย่างที่เข้ามาในช่วงนี้ให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Knight of Swords Seven of Wands Two of Wands Seven of Cups Page of Cups The Star เรื่องการทำงานของคุณ ช่วงนี้คุณต้องบุกต้องลุยเยอะเหมือนกัน แต่ดวงของคุณมีการก้าวกระโดด มีการเดินไปข้างหน้ามากขึ้น และดวงของคุณก็จะเหมือนเป็นดวงที่บางคนอาจจะบอกว่าต้องหยุดพักเพื่อไปต่อกับอะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะบอกว่าหยุดกับงานนี้เพื่อรองานใหม่ที่จะเข้ามา หรือรอไปเริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ หยุดโปรเจกต์นี้เพื่อไปทำโปรเจกต์ใหม่แต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำเจรจาการมีปัญหากับคำพูดกับเพื่อนร่วมงานกับ คนที่เราต้องประสานงานด้วยต่างๆ คือให้คิดก่อนพูด หรือสื่อสารไม่ว่าจะเป็นพิมพ์โพสต์แชทคุย ต้องรอบคอบนิดหนึ่งจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมา และดวงของคุณเนี่ยช่วงนี้เรื่องการจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะค่อนข้างบรรเจิดกว่าปกติ ใครที่ทำงานต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การครีเอทีฟต่างๆ ช่วงนี้จะดีมากๆนะคะ แต่อย่าทำตามอารมณ์จนมากเกินไป ต้องระวังในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ให้มากนิดหนึ่ง แล้วก็ช่วงนี้ถ้าสมมติว่าใครทำอาชีพที่ต้องใช้การแข่งขันเยอะคุณจะได้รับชัยชนะ ถ้าเราตั้งใจสำเร็จทุกประการเขาเรียกว่า สยบได้หมดเลยเหมือนราบคาบเลยอะแต่แค่ต้องตั้งใจให้มากขึ้น แล้วก็ไพ่ขึ้นเหนือความคาดหมาย สิ่งดีๆ ข่าวดี หรืออะไรที่เป็นสิ่งดีๆอะมันจะเข้ามาหาคุณโดยที่เราเองไม่ต้องไปคาดหวังอะไร เดี๋ยวมันจะเข้าของมันมาเอง มันจะมาของมันเอง มันจะเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเป็นสิ่งเซอร์ไพรส์หรือว่ามันอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณโดยที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะแต่เราอาจจะได้โอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆ และไพ่ขึ้นคำว่าแก้ตรงจุด ถ้ามันมีปัญหาหรือคุณพบเจอปัญหาอะไรอาจจะมีคนมาช่วยเหลือในการแก้ไข หรือคุณแก้ไขที่ตัวของคุณเองได้ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นทางออกให้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่กับปัญหาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เข้ามา คุณจะแก้ได้ทุกอย่างแน่นอน ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องการทำงานนะคะ แล้วก็คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดี หรือหลุดพ้นจากคนที่มันไม่ดี หรือหลุดพ้นจากงานรู้สึกที่มันไม่ใช่งานของเราและ หรือว่าเราต้อง up level ขึ้นไปแล้ว หรือว่าเราเองอาจจะต้องแบบไปทำงานอื่นที่มันท้าทายความสามารถเรามากขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องวาทศิลป์การเจรจาถึงแม้กิ่งฟ้าจะขึ้นเตือน ว่าเราว่าระวังเรื่องการสื่อสารด้วยจะได้ไม่เกิดปัญหาการทะเลาะตามมา แต่ในเวลาเดียวกันถ้าเราใช้คำพูดอย่างมีสติคำพูดของคุณอาจจะนำพาในเรื่องโอกาสเรื่องเงิน หรือว่าคำพูดของคุณน่ะถ้าคุณมีทักษะในการพูดดีๆคิดก่อนพูดต่างๆ กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าคำพูดของคุณจะดูมีน้ำหนัก หรือพูดแล้วคนเชื่อฟังคุณ หรือว่าคุณสามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่ง หรือถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารต้องใช้คำพูดคำเจรจาต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดวงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่หนึ่งอย่างอย่าใช้คำพูดหรือใช้ เขาเรียกว่าอย่าใช้อะไรที่มันเป็นไปในทางที่ผิดอะค่ะหรือว่าอย่ากระทำสิ่งอะไรที่มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายหรือสิ่งที่มันเป็นการกระทำความชั่วค่ะดวงที่ดีในเรื่องการทำงานของคุณที่มันกำลังจะขึ้นอะมัน drop ลงทันทีต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยละกันนะคะแล้วก็ ในเรื่องของช่วงนี้เนี่ยถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานจริงๆขอให้คุณตั้งสติตั้งรับกับมันเข้าไว้นะคะ กิ่งฟ้าเชื่อเสมอนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะวันนี้มันอาจจะแบบเอ๊ะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขแต่สุดท้ายไพ่ขึ้นแก้ตรงจุดมันก็จะมีการแก้ไขหรือว่าเราจะรู้ว่าเราต้องไปทางไหนหรือว่ามีทางออกให้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะอย่าท้อถอยเด็ดขาดส่งกำลังใจให้คุณมากๆผ่านคลิป YouTube ตรงนี้ไปเลยนะคะสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษาช่วงนี้การเรียนของคุณกิ่งฟ้ามองว่าดีมากๆโอกาสในเรื่องการเรียนดีแต่อาจจะต้องใช้การเงินเหมือนแบบใช้เงินเยอะในเรื่องการเรียนการศึกษาการเรียนเสริมเรียนเพิ่มในกรณีบางคนอาจจะเรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจเรียนเพื่อเป็นองค์ความรู้เรียนเป็นงานอดิเรกอะไรต่างๆอะค่ะถ้าสมมติว่าเอาตรงๆถ้าเงินพร้อมเวลาพร้อมเราเรียนได้เลยแต่ในกรณีบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะแบบว่ากำลังเรียนปริญญาต่างๆกำลังจะรอจบหรืออะไรก็ตามแต่มันอาจจะมีเรื่องท้าทายเข้ามาอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วการเรียนของคุณจะดีและสำเร็จมากๆคุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆในกรณีบางคนบอกว่าทำไม่ได้เลยสอบไม่ได้มันอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆแล้วรอบนี้คุณจะทำได้สำเร็จแน่นอนนะคะหรืออาจจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องการเรียนการศึกษาของคุณมากขึ้นนั่นเองสำหรับเรื่องการเงินนะคะ Four of Wands Ten of Cups Six of Swords Eight of Cups Eight of Wands King of Pentacles เรื่องการเงินกลับขึ้นดีมากๆนะคะช่วงนี้การเงินน่ะคุณเองอาจจะมีมากขึ้นหรือบางคนอาจจะแปลว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยโอเคเลยตอนนี้จะลืมตาอ้าปากได้การเงินของคุณจะฟื้นตัวแต่ถ้าใครดีอยู่แล้วช่วงนี้จะกอบโกยในเรื่องเงินเรื่องทองเป็นกอบเป็นกำนะคะอะไรที่มันไม่ดีในเรื่องการเงินกำลังจะหลุดพ้นตอนนี้คุณกำลังจะมีดวงขึ้นในเรื่องการเงินมากๆฉะนั้นสำหรับชาวราศีกันย์ดวงที่เด่นมากๆนะตอนนี้ที่กิ่งฟ้าดูให้อยู่คือการเงินของคุณจะดวงขึ้นมากๆนะคะถ้ายิ่งคุณใช้คำพูดไปในทางที่ถูกต้องพูดแต่สิ่งดีๆให้ดึงเข้าหาตัวเราเหมือนพลังงานด้านบวก law of attraction นะคะกฎของแรงดึงดูดอะคุณก็อาจจะได้เงินเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้นะคะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เงินของคุณช่วงนี้นะคะอาจจะมาจากครอบครัวหรือมรดกตกทอดหรือว่ามีคนมอบอะไรบางอย่างที่เป็นของล้ำค่าให้กับเราหรือบางคนอาจจะ ได้เงินนะคะมาจากแบบเปรียบเปรยเนาะชนะรางวัลอะไรต่างๆหรือว่าได้จากการที่เราแข่งขันหรือว่าจากความเพียรพยายามหรือได้เงินโบนัสเงินพิเศษค่าคอมมิชชั่นต่างๆก็ได้เพราะพลังงานมันมีโอกาสที่จะได้เงินมากกว่า1ช่องทางเข้ามาค่ะอาจจะมากกว่า1ช่องทางหรือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะทำเงินมากกว่า1ช่องทางในการทำงานบางคนอาจจะบอกว่ามีช่องทางการเงินเพิ่มขึ้นจากการที่เราทำงานหลากหลายมากขึ้นก็เป็นได้นะคะโอเค เรามาดูต่อในเรื่องความรักคนโสดสนิทนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคนโสดสนิทถ้าสมมติคุณเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจจากเรื่องความรักมาพักหัวใจไปก่อนแต่ถ้าเราพร้อมเปิดหัวใจได้ก็จะมีคนเข้ามาอาจจะมีคนที่ศีลเสมอเข้ามาคุณมีโอกาสเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาสูงมากในช่วงเดือนนี้นะคะถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองฉะนั้นพูดเลยว่ามีโอกาสเจอเนื้อคู่สูงนะคะแต่อาจจะเป็นได้อีกมุมนึงบางคนอาจจะไม่ได้อกหักไม่ได้เสียใจก็รอความรักก็อาจจะแปลว่าอาจจะเจอคนที่มีตำหนิก็ได้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความรักความผิดหวังในเรื่องความรักเข้ามาก็ได้หรืออาจเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนที่มีแบบ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาก็ได้คือคำว่าคนที่มีตำหนิอีกหนึ่งอย่างอาจจะเป็นคนที่แบบผ่านอุปสรรคในชีวิตมาเยอะหรือมีแผลเป็นหรือแบบเคยอุบัติเหตุแบบเกิดอะไรครั้งใหญ่อันนี้สิ่งที่เราเหมือนเราต้องเข้าไปรู้จักเขาถึงจะรู้ว่าเขามีตำหนิหรือไม่แต่มันอาจจะมีโอกาสที่จะมีลักษณะคนแบบนี้เข้ามาแล้วจริงๆคุณทั้งสองคนถ้าคุยกันถูกคอรู้สึกว่าลักษณะ การไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตหรือว่าคำพูดถ้าเราพูดคุยแล้วมัน flow มากๆไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองมากมายคนนั้นแหละเป็นคนที่ใช่แต่มันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยว่าเราเปิดรับที่จะมีคนเข้ามามากน้อยแค่ไหนมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยถ้าเราไม่ได้สนใจไม่ได้เขาเรียกว่าปิดกั้นนะคะมันก็จะยังไม่เจอใครแต่ถ้าเราเปิดรับอะค่ะหรือว่าเจอคนใหม่ๆก็อาจจะเจอคนคนนี้สูงมากๆเลยนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นไหม แต่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นต่อเมื่อมีคนช่วยเหลือค่ะมีพ่อสื่อแม่สื่อหรือว่า เจอกันบ่อยๆถ้าคุณเจอกันบ่อยๆพูดคุยกันบ่อยๆหรือว่ามีคนแบบนำพาให้คุณมาเจอกันบ่อยๆอ่ะก็จะมีโอกาสชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าแบบนานๆเจอกันที่ไม่ค่อยได้คุยกันมันก็ยากนิดนึงอะค่ะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้ เนี่ย คือถ้าพูดตรงๆเลยถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริงๆกิ่งฟ้ามองว่ามันอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะที่ต้องพิสูจน์หัวใจกันหรืออาจจะเป็นปัจจัยจากปัจจัยภายนอกคือความรักอ่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคนอ่ะถูกต้องแต่บางทีมันมีปัจจัยอื่นเข้ามาอย่างเช่นครอบครัว การพิสูจน์หรือการต้องชนะใจอีกฝ่ายอีกครอบครัวหนึ่งหรือสังคมหรืออะไรต่างๆมันมีหลากหลายเหตุผลมากในเรื่องนี้นะคะกิ่งฟ้าเลยบอกว่าถ้าคุณทั้งสองคนพิสูจน์ได้กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะคะถึงขั้นแบบว่า ได้แบบว่าเป็นคู่ที่แท้จริงกันเลยนะคะ ฉะนั้นพลังงานเลยขึ้นเป็นลักษณะของคำว่า คุณทั้งสองคนนะคะช่วงนี้ แค่ต้องผ่านอุปสรรคให้ได้นิดนึงนะคะบทพิสูจน์ต่างๆแล้วก็เรามาระวังเรื่องการมีปัญหาจากปัจจัยภายนอกมันอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันสองคนมันอาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นมันทำให้แบบว่าคุณทั้งสองคนต้องรับมือกับมันนะคะแต่ไม่ต้องกลัวถ้าเป็นคู่ที่แท้จริงยังไงก็ได้ไปต่อยังไงก็ได้รักกันเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณทั้งสองคนจับมือไม่แน่นพอช่วงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะคนที่แต่งงานแล้วนะคะเรามาระวังในเรื่องของคำว่าอีโก้อย่ามีอีโก้ต่อกันบางทีบางครั้งเนี่ย บางทีบางคนทะเลาะกันเหมือนเป็นหนึ่งว่าเป็นคู่แข่งขันกันเลยอะค่ะความรักมันไม่ใช่การแข่งขันนะคะมันไม่ควรมีการแพ้การชนะหรือว่า อะไรก็ตามแต่นะคะคือไพ่ก็เลยขึ้นเตือนในเรื่องคำพูดคำเจรจาหรือว่าอย่าใช้ความรุนแรงอย่ารุนแรงทางคำพูดหรือร่างกายต่างๆมันจะเกิดปัญหาไม่จบไม่สิ้น นะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนเป็นสามีภรรยาที่รักกันแล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันกิ่งฟ้ามองว่ายังไงก็ได้ไปต่อนะคะแต่ไพ่ขึ้นแค่ช่วงนี้ระวังเรื่องอีโก้หรือความพูดหรือการเจรจาหรือความคิดที่มันไม่ลงรอยกันในช่วงนี้นะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนมีบุตรมีลูกหรือมีบริวารที่เหมือนเป็นหนึ่งเป็นโซ่คล้องใจอะค่ะมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาช่วงนี้ผู้หญิงจะเป็นใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหญิงหรือ LGBTQ นะคะคือดูคิวกิ่งฟ้าได้หมดแต่ช่วงนี้ฝ่ายที่เป็นผู้หญิง คนที่เป็นผู้หญิง จะเป็นใหญ่แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกอย่าอีโก้สูง อย่าแบบไปเอาตัวเองไป control คนอื่นหรือถ้าเราเจอการ control เราก็ไม่ชอบเช่นเดียวกันฉะนั้นระวังในเรื่องการ control ในเรื่องความรักบางสิ่งบางอย่างมันต้องคุยกันว่าเราเอ้ยมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นมันความรักมันจะจืดจางกันไปเรื่อยๆนะคะมันอยู่ที่คุณทั้งสองคนด้วยอะค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี้ยระวังในเรื่องของไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจทุกชนิดระวังนิดนึงแล้วก็เรื่องระบบฮอร์โมนหรือว่าถ้าคุณผู้หญิงระวังเรื่องประจำเดือนต่างๆนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องสภาวะจิตใจหรืออารมณ์ที่มันขึ้นลงหรือบางทีช่วงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือทานอะไรที่มันมากเกินไประวังน้ำหนักขึ้นด้วยนิดนึงนะคะสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้านะอาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณหรือดีกับเราอย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยนั่นคือพระในบ้านเราต้องเรียงลำดับในการทำบุญให้ถูกต้องนะคะกิ่งฟ้าเข้าใจค่ะโลกเรามันมี2มุมค่ะบางคนอาจจะเจอครอบครัวที่ดีบางคนอาจจะไม่กิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนอย่างกิ่งฟ้าจะเต็มที่กับพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ดีกับกิ่งฟ้าแค่นั้นเลยนะคะก็คือกิ่งฟ้าจะให้ priority คือพ่อแม่ก่อนอันดับแรกคือพ่อแม่ก่อนถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยแล้วแต่เราเลยแต่กิ่งฟ้าแค่จะดูเปิดเพิ่มเติมให้นะคะว่าเดือนนี้ทำกับอะไรเราจะยิ่งดีไพ่นะคะจะบอกว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอย่างเช่นทำบุญลงศพศพและญาติผ้าห่อศพหรือว่าที่ถ้าที่ไหนมีถ้ามีนะที่ไหนมีล้างป่าช้าเราร่วมบุญไปกับการล้างป่าช้าไม่ต้องไปเองก็ได้นะคะคือล้างป่าช้าคือการทำบุญร่วมการล้างป่าช้าหรือว่าที่ไหนมีการสร้างหรือบูรณะเมรุเผาศพต่างๆตามวัดร่วมบุญไปได้เลยนะคะหรือว่า บางคนอาจจะมีเหตุที่ต้องไปร่วมงานสีดำนะคะเราก็ต้องทำบุญอยู่แล้วเนาะก็ทำบุญไปในเรื่องไหนความเป็นความตายแล้วก็ทำบุญอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าแนะนำคือถวายสังฆทานนะคะ สังฆทานหรือทำบุญตักบาตรก็ได้นะคะก็แล้วแต่เราเลยนะแล้วก็การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแนะนำว่าต้องสวดนะกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบต่อวันได้นั่งสมาธิวันละ2นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีกันย์ใครทำบุญกุศลตรงนั้นคนนั้นก็ได้แค่นั้นเองนะคะใครทำใครได้นะ ขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนเป็นแค่คำเตือนเราต้องอยู่เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวงแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดถ้าอันไหนที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่คำทำนายอะไรเงี้ยมันไม่โอเคเลยนู่นนี่นะคือมันเป็นแค่คำทำนายภาพรวมนะคะแต่ถ้าอะไรดีเก็บเป็นกำลังใจแล้วก็เอาไว้เตือนตัวเองนะคะในทุกๆวันขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ